คำเตือน ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็มาอยู่กันกับอดัมอีกเช่นเคยนะครับผม โดยที่วันนี้เนี่ยอดัมมีภารกิจอันใหญ่หลวงเห็นไหม พวกเพื่อนๆของอดัมเนี่ยขึ้นไปอยู่บนรถแล้วนะครับผม แก๊งอู่ช่างของอดัมนั่นก็คือวันนี้เนี่ยเราจะไปงานแข่งรถมอเตอร์ไซค์กันนะครับผม โอ้โห บอกเลย เตรียมช่างมาพร้อม ช่างของตัวเองด้วยนี่แล้วก็การที่จะเอาขนช่างมาหลายๆคนแบบนี้นะครับน้องๆ มันก็อันตรายใช่ไหมล่ะ ถ้าแบบว่าจะเอารถแบบว่าคันน้อยๆมา อดัมก็เลยได้ ซัดคันเบิ่มมาเลย การที่มันจะเป็นรถเมล์เนี่ย มันก็คนเยอะได้อยู่นะครับ แต่ว่ารถเมล์ของอดัมเนี่ยมันต้องล้อใหญ่ใช่ไหมล่ะน้องๆ สไตล์เราอะมันต้องล้อเบิ่มเบิ่มอยู่แล้วเลยแล้วนี่ครับผมรถที่อดัมจะเอามาแข่งภายในวันนี้นั่นก็คือ เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนี่เอาเน็ตมาไว้ข้างหลังรถเลย แต่ตอนนี้เนี่ยอดัมออกมากดเงินนะครับ เพื่อจะไปเป็นค่าสมัครใช่ไหมเออ การที่จะขับรถแข่งเนี่ยมันก็ต้องมีค่าสมัครถูกไหมน้องๆ ก็เลยมากดเงินเออที่ธนาคารนะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปดูร้านสะดวกซื้อแป๊บหนึ่งนะ ว่ามีอะไรขายบ้าง อ่าพอดีหิวน้ำ เอาโอ้โหน้องๆร้านสะดวกซื้อเขาเขาก็เปิดอยู่นะ เขาเขียนว่าโอเพนเนี่ย แต่ว่า เอ้าทำไมเข้าไม่ได้กันเนี่ย โอ้อดัมปวดหัว เอาเอาเอาน้ำมันเครื่องไปขวดหนึ่งละกันนะ <laughs> แม่งเอ้ยเตะน้ำมันเครื่องแบบว่าขวดระเบิดเลยน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอไอเวนี่มันก็เป็นรถใหญ่เหมือนกันน้องๆ โอ้ โหเกือบชนอดัมแล้วเนี่ยคันเนี้ยแม่งเอ้ยเสียว ข้ามถนนนี่ต้องดูรถซ้ายขวานะครับ ดูข้างเดียวไม่ได้ ไปกันดีกว่าน้องๆ มา เดี๋ยวขึ้นรถกันดีกว่าฮ่อนี่ขึ้นฝั่งนี้ประตูเปิดฝั่งนี้ <laughs> ไอ้ก้าก็ขึ้นเป็นไง ว้าวฮ่อพร้อมจะเดินทางละมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่ไปครับน้องๆว้าวเป็นไงรถขอนะเอ้ยเอ้า เอ้า <laughs> ช่างของอดัมโดนโดนน้ำทะลักโอ้โหกระเด็นออกจากรถเลยน้องๆดูดิ ไม่เป็นไรสองคนนั้นเดี๋ยวติดรถมาแล้วกันอดัมรีบเดี๋ยวต้องไปก่อนเออโอ้ <laughs> โอ้ยลูกพี่หลบหน่อยครับโอ้โหรถผมคันใหญ่ขนาดนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พวกนั้นเนี่ยตามมาทีหลังนะครับน้องๆไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ว้าวอือหือแล้วดูติดในตัดอะปุ้งปุ้งปุ้งเห็นท่อไหมน้องๆท่อเนี่ยอาทำก็เกงแบบว่าน้ำเนี่ยมันจะท่วมใช่ไหมครับท่อเนี่ยก็เลยต้องเอามาไว้ข้างบนนะเวลาขับน้ำท่วมเนี่ยมันจะได้ขับได้น้ำจะได้ไม่เข้าท่อเห็นไหมน้องๆเห็นเห็นท่อข้างบนยังเนี่ย ปุก ปุ๊สน่ะไฟแลบไฟแลบว้าวงงเลยงง โอ้โหแล้วดูนี่นี่ขับแบบพวงมาลัยโอ้โหหน้าปัดไม่เห็นอะไรเลยครับรถคันนี้เนี่ยไอ้ก้าเป็นคนทำขึ้นมานะน้องๆเออหลบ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  <laughs> นี่เป็นไงน้องๆโอ้โห ยืนเรียงกันเป็นแถวไปครับ อืมขับทีรถสั่นเป็นเจ้าเข้าเป็นไงน้องๆรถเบซิ่งมาแล้วจ้า โอ้ โห มันมันขับง่ายมากเลยนะครับแบบว่าไม่มีใครกล้าด้วยมาขับใกล้ๆเลยรถบรรทุกบรรทุกเงี้ยเบียดได้เลยโชว์เบียดรถบรรทุกโชว์ก็มาดิครับก็มาดีจะเอาปะล่ะน้องชายออปติมัสพาม ไปน้องโหเราจะไปแข่งน่ะแหม โอ้บอกเลยรถคันนี้บรรทุกไปได้หมดไม่ว่าจะเป็นรถเรือเครื่องบินเอาหมดครับผม โหหลบรถเมล์หน่อยน้องสายแปดซิ่ง <laughs> สายแปดกำลังมาโอ้โหอ๋อลืมไปสายแปดเขาไอ้นี่แล้วป้าน้องๆแบบว่าเขาเขาเลิกขับแล้วใช่ไหมเหมือนเหมือนอาดัมได้ยินว่าสายแปดเลิกขับแล้วนะแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับรถเมล์ในกรุงเทพเนี่ยบอกเลยว่า มีจุดเด่นของแต่ละสายเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอน บอกเลยว่า <laughs> อดัมเนี่ยเกือบตายไปนะครับการขึ้นรถเมล์เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยขึ้นรถเมล์ไปใช่ปะแล้วก็เหมือนว่าเขาจะตีกันนะครับอดัมเนี่ยก็อยู่หลังรถเลยโหแล้วแม่งยิงแบบว่ายิงปืนปากกาขึ้นมาเสียวจัดเลยแบบว่าถ้าโดนขึ้นมาก็แบบว่าตายฟรีครับบอกเงี้ยดีกว่าเออก็คือตายฟรี <laughs> ไม่ได้อะไรเลยน้องบอกให้จริงๆ เพราะงั้นเนี่ยอย่าเออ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 โอ้โหป้ายอะไรวะเนี่ยโคตรแข็งเลยอดัมชนไปเนี่ยยังไม่สะทกสะท้านเลยแม่งเอ้ย ไปดีว่า เอาแบบว่าไปพุ่งบนเขาบ้างดีกว่าน้องๆโอ้โหรถเราเนี่ยมันล้อใหญ่ขนาดนี้ทำไมมันจะไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเป็นไงโอ้โหชิวจัด เหินรถเมล์เหินเป็นไงน้องๆว้าวมีใครทำได้บ้างโอ้โห โดมินิกโทเลโต้ฟาสแปดมาดิครับ ไม่มีทางหรอกนี่ สุดจัดเลยดำหืมรถเมล์รถเมล์แว้นรถเมล์แว้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหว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 โอ้โหเฮ้ย โอ้น้องๆเกือบไปแล้วเกือบลงหล่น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 ลงไปในเหวแล้วครับผม เออเฮ้บไปแล้วโจ้ เฮ้บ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 เมื่อไรจะถึงวันนี้น้องคงแบบว่าเอ้ยโอ้โหอยากดูแข่งมอเตอร์ไซค์แล้วรอสักครู่นะครับน้องๆอดัมกำลังไปเลยโอ้โหดูเป็นไงเฮ้ยรถมันขับดีนะไม่คว่ำเลยเห็นไหมน้องๆ หรือว่ารถมันยาวด้วยแหละมันก็เลยแบบโอ้โห รถมันก็เลยแบบว่าทรงตัวได้ดีนะครับเออเนี่ย โคตรเท่ โอ้ มาดิครับก็มาดิครับ เฮิบ ครับอืมไม่รู้จะกี่เฮิบแต่ว่าไปได้หมด ไปแล้วจ้า ไอ้พวกนั้นที่หล่นไปเมื่อกี้ก็เดี๋ยวก็คงขับรถตามมาเองนะครับนะน้องๆนะเอออดัมก็ขอขับคันนี้ก่อนพอดีรีบต้องไปลงทะเบียนเนี่ยรีบจัดโอ้โหเหินอย่างงี้เฮ้ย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 เอ้ยเกือบไป เฮ้ยเกือบไปแล้วน้องๆเมื่อกี้เกือบคว่ำนะครับอดัมเพิ่งสังเกตว่าอดัมเนี่ยมีท่อใต้รถด้วยนะเออแต่ว่ามันอาจจะเห็นยากไปหน่อยก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าบอกไว้ว่ามีแล้วกันเออเนี่ยอย่างไงโอ้โห ถ้าใครไม่เห็นก็ลองย้อนๆดูเอาแล้วกันน้องๆอดัมก็ขี้เกียจเหมือนกันนะ <laughs> ว้าวโอ้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนี่ ข้างหน้านี่เองครับน้องๆนี่แหละจ้าเห็นไหมโอ้โห เขามากันเต็มเลยน้องๆเอ้าเฮ้ยอดัมชนอะไรกระเด็นโดนมอเตอร์ไซค์วะน่ะ <laughs> มอเตอร์ไซค์ล้มเลยน้องๆไปไปไปโอ้โหอดัมขอช่องจอดช่องหนึ่งครับ แม่งเอ้ย จอดช่องหนึ่งเหมือนจอดทั้งทั้งซอยอ่ะ ถอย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 เอาเป็นว่าอดัมจอดตรงนี้ละกันเออมันจะได้ไม่เกะกะใช่ไหมน้องๆ เฮิบอ่ะลง อ่ะอ่ะอันเดี๋ยวประตูเปิดทางนี้ประตูเปิดทางนู้นแต่กูลงทางนี้เอางงเด็ <laughs> มาโอ้โหไปดูมอเตอร์ไซค์พวกนั้นดีกว่าอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงเฮ้ยโอ้โหมีดีมสองคันนะครับผมสแคมเบอร์อีกสองคันแล้วก็เวฟร้อยอีกสองคันอ่าคันนั้นไม่รู้ว่าจะแข่งได้หรือเปล่านะเพราะว่าดำชนไม้กระเด็นมาโดนเนี่ยไม่รู้พังหรือเปล่าแต่ว่าแถวนี้เนี่ยไม่มีคนอยู่เลยนะครับเขาคงจะอยู่ในอาคารกันนะอยู่ข้างในห้องเออเดี๋ยวมาเจอรถของดำดีกว่าน้องๆบอกเลยเร็วแรง ก็เฮียแล้วน้องๆอะไรวะเนี่ยรถอดัมหายไปไหนอ่ะ พระเจ้าช่วยอดัมทำรถหาย โอ้โหเดี๋ยวให้โทรเรียกไอ้พวกนั้นให้เอามาด้วยนะครับสงสัยจะหล่นไปตอนจอดอยู่หน้านี่แน่เลยน้องๆอยู่หน้าธนาคารน่ะโอ้โหโคตรแย่ แกเดี๋ยวรอโทรแล้วก็เราไปรอแข่งกันเลยดีกว่าน้องๆดูซิว่าจะสนุกแล้วก็มันแค่ไหนใช่ไหมไอ้แก๊งมอเตอร์ไซค์อดัมเปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบอุ้ยจุหุย อุ้ยเอาดิเอาดิน้องชายกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิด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 โอ้โหหลบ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 ไอ้ก้าหลบหลบหลบแม่งเอ้ยโอ้น้องๆไปไงเล้าใจดีไปล่ะแข่งครั้งนี้อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูตอนแข่งกันเลยดีกว่าไอ้ก้าหลบลูกปืนดอก ไป มาเลยน้องๆเตรียมพบกับความมันเต็มที่เป็นไงก้าโอ้น้องชายพี่จะชนะไหมน้อง ชนะสิครับพี่พี่สุดยอดที่สุดในโลกแล้ว อ้าวขนาดไอ้ก้ายังบอกว่าพี่จะชนะครับน้องๆน้องๆว่ายังไงพี่ต้องชนะหรือเปล่าโอ้ ถ้าน้องๆคิดว่าพี่จะชนะเนี่ยให้กดถูกใจรอไว้เลยนะครับแล้วก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเออจะได้ดูว่าพี่ชนะจริงหรือเปล่า มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เข้าแถวแล้วเสียตังค์เป็นที่เรียบร้อยสามสองหนึ่งไปเจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะมันมันมันไม่ใช่ไปทางนู้นเหรอแล้วใครเอารถกระบะมาขับวะเนี่ยไอเวนเอ้ยโอ้โหแล้วดูน้องๆดีมมีทั้งดีมทั้งเวฟมีทั้งสแคมเบอร์โอ้โหเต็มไปหมด มาเลยจ้ามาเลยจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิอุ้ยอุ้ยรถกระบะเหินเอาดิดำก็มาเหมือนกันโอ้ ให้เวนเอ้ยมาดิครับหมอบซิ่งหมอบซิ่งโอ้โหนี่เป็นไงไฟออกท่อไอ้น้องรู้จักพี่น้อยไปนะพวกเราอะเออเหินยกล้อด้วยเป็นไงเฮ้ยเจอฮึบ ยกยกยกโอ้โหดิฟครับน้องๆดิฟมาดิมาดิโอ้โหแล้วตามไม่ทันเลยนะครับผมข้างหน้าเนี่ยเฮ้ยมันเก่งนะมันเก่งนะว่าไปดูดิมันหมอบเลยน้องๆอ้าวอ้าวไอเวนนั่นชนเขา เรียบร้อยโง่เอาโอ้ เกิดอะไรขึ้นมาน่ะอยู่ๆก็โดดเป็นลิงเลยน้องๆโอ้โหโคตรเฟี้ยวมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับเฮิบเฮิบมาดิโอ้โหแล้วทางโคตรขรุขระแต่เราเราทำมาแล้วนะครับทำล้อมาแล้วโอ้โหบอกเลยทางแค่นี้เอาเราไม่ลงแน่นอนน้องๆเฮ้อเฮ้อโหแล้วมันโคตรเยอะเลยข้างหลังอ่ะเกิดเราเสียหลักไปนี่แย่ตามไม่ทันแน่นอนว้าวมาดิครับมาดิครับเฮ้ย เสียวเลี้ยวซ้ายเอาเอาไอ้เวนนั่นชนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันไปทางนี้ไม่เป็นไรเราออกนอกเส้นทางนิดนึงนิดนึงเออลักไก่เอามาดิโหลนก็มาดิมาดิน้องโอ้โห พี่จะถึงแล้วอ้าวไอ้เวนนั่นชน <laughs> นี่ดำไม่ได้แซงใครเลยเนี่ยแม่งชนกันล่วงกันล้มกันหมดโอ้โห มาดิครับมีไงโอ้โหเวฟเวฟร้อยอ้าวเรียบร้อยไปหนึ่งลายโอ้โหเหลือหนึ่งคน อืมยกล้อโชว์น้องๆว้าว มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวควายหัวควายใครอ่ะเอออืมมันเอ้ยเลยไปหน่อยน้องๆมาดิครับก็มาดิเฮ้ยไอ้โล้นโล้นซ่านะมันไปแล้วน้องๆอืมโอ้โห โล้นซ่ามาดิน้อง มาอะไรล่ะตัวเองโดนเขานำอยู่แม่งเอ้ยมาก็มาดิทันแน่นอนน้องๆโอ้โหจังหวะนี้ทางตรงทางตรงยกล้อหมอบโอ้โหไปเลยไปเลยแซงแล้วไอ้น้องแซงแล้วพี่แซงแล้วน้องเอ้ยโอ้โหอ้า <laughs> มันชนไปแล้วน้องๆเสร็จอธรรมดิอย่างเงี้ยโอ้โห งานกล้วยกล้วยเลย นี่ไงโอ้โห ชนะเฉยนี่ขนาดมีกันแบบว่าสิบกว่าคันน่ะน้องๆเมื่อกี้มันมาเพิ่มกันโคตรเยอะนี่ไงโอ้โห เวอร์จัดดูไม่มีใครตามมาทันเลยเหรอเฮ้ย อาดัมจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอบ้าไปแล้วน้องดูดินี่ไงโหไอเวนี่ตามมาอยู่ตามมาด้วยไอเหลืองไอโลนแล้วก็ใครอีกไม่รู้นะครับโอ้โหอ้าวอ้าวอ้าวมันชน <laughs> แล้วมันก็ชนล้มกันหมดเลยน้องๆดูดิโอ้โหสภาพไปเดี๋ยวเราไป รับเงินรางวัลกันดีกว่าน้องๆ ว้าวโอ้ ไปกันครับ กลับไปที่โมเตลหรือก็คือโรงแรมนั่นเองที่จัดงาน แวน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  โอเคเดี๋ยวเราจอดหาที่จอดรถก่อน จอดข้างหน้านี่แหละโหดูดิพวกกระจอกบอกเจ๋งมันหนีไปหมดแล้วน้องๆเดี๋ยวดำรอรถบัสขอดำมารับแป๊บหนึ่งนะ เออไอพวกนั้นมันน่าจะ แบบว่าเอาไปซ่อมรถอยู่นะครับ ไปซื้ออะไรอะไรเงี้ยอ่าแล้วลุงคนนี้ว่าไง ฮะเอ้าเดินมาเหมือนจะมีอะไรอะแต่ แต่ทำไมอะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนจะมีเรื่องไม่ใช่หรืออยากมีเรื่องอะอยากมีเรื่องอยากมีเรื่องอยากมีเรื่องครับ ซัดกับผมปะล่ะเออเอาดีเอาดีผัก ก็มาดิเอ้ยเอาล่ะเฮ้ยแล้วไงอ่ะพี่ถึงพี่จะโกนคิ้วอ่ะพี่ก็ไม่ได้เก่งไปกว่าผมนักหรอกถ้าพี่โดนประแจน้องผมแบบเนี้ยเอออะไรอะไรครับผมเออเนี่ยผมมีบอดี้การ์ดส่วนตัวจูบเสาไปซะโอ้โหเลียเสาสิบทีโอเคแผบแผบแผบ นี่ไงล่ะไอเวนเดินมาเหมือนจะมีเรื่องอ๋อ ไม่มีหรอกครับผม เป็นไงบ้างน้อง เค อาร์ ขอดำแรงถูกใจน้องๆหรือเปล่าถ้าถูกใจแล้วก็ให้ทำการกดถูกใจให้ดำด้วยแล้วก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม นี่วันนี้ดำขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปก้าน้องชายกลับบ้านดีกว่า